ปรับกลยุทธ์การลงทุนในการเล่นทั้งตลาดหุ้นและตลาดฟิวเจอร์สกันนะคะ แม้ทั่วโลกนะคะส่วนใหญ่ก็จะหยุดกันไปในเทศกาลคริสต์มาสนะคะ แต่ถือว่าบ้านเรานี่ยังขยันขันแข็งนะคะ เปิดตลาดในการเทรดและธนาคารภาคการเงินต่างๆ ก็ยังเปิดอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสในการทำกำไรวันนี้นะคะ วันนี้ไปพูดคุยกับคุณพรรณงาม อารยวุฒิค่ะจาก Classic Gold Futures ค่ะ คุณพรรณงามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณธัญมัย
ค่ะไปดูที่ตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Futures กันดีกว่านะคะ เพราะทองคำดูเงียบๆไปเลยนะคะ ถ้าจะมาเล่นทำกำไรในฝั่งของ เซ็ต ห้าสิบ Futures นะคะ วันนี้มีกลยุทธ์แนะนำยังไงบ้างคะ
ค่ะในช่วงเช้าเปิดตลาดมาก็อ่อนตัวลงมาทำโลที่บริเวณ หนึ่งพันหก จุดนะคะ แล้วก็สามารถติดกลับได้นะคะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสิบ จุดนะคะ เราก็มองว่าถ้าหากไม่หลุด หนึ่งพัน จุดเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเปิดลองเปิดลองได้นะคะ เพื่อหวังที่จะดิดกลับนะคะ โดยตอนนี้เส้นโดยที่เซ็ตห้าสิบนะคะ
ค่ะ
ก็แกว่งตัว sideway down อยู่ระหว่าง moving average สองเส้นนะคะ เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ ก็เคลื่อนตัวในลักษณะเดียวกันก็ยังไม่บอกทิศทางนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็คาดว่าจะแกว่ง sideway อยู่นะคะ น่าจะ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านได้ แนวรับก็มีที่
อืมค่ะ
หนึ่งพันห้า จุดนะคะ แล้วก็ถัดมา หนึ่งพัน จุดนะคะ แนวต้าน หนึ่งพันยี่สิบ จุด แล้วก็ หนึ่งพันสามสิบ จุดค่ะส่วนเซ็ตห้าสิบซีรีส์ห้าสิบสี่นะคะ ก็แนวรับที่ หนึ่งพันห้า จุดนะคะ แล้วก็ หนึ่งพัน จุด แนวต้าน หนึ่งพันยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันสามสิบ ค่ะ
อืมค่ะ แล้วถ้าเป็น เซ็ต ห้าสิบ ใน ซี ดี เอช ล่ะคะ เมื่อสักครู่ในช่วงปิดตอนเที่ยงนะคะ เห็นว่าค่อนข้างตามหลัง เซ็ต ห้าสิบ หลักอยู่มากนะคะ ปิดไป หนึ่งพันสอง จุดนะคะ
ค่ะสำหรับ
ซีดีเอช
เซ็ตห้าสิบ Series H นะคะ
ค่ะ
ก็คือถ้าสมมติว่าจะเล่น trading ในช่วงนี้เนี่ย เราแนะนำให้เล่นซีรีส์ Z ไปเลยนะคะแต่ถ้าแต่ถ้าจะ
อ๋อค่ะ
lower เนี่ยก็รอปีใหม่แล้วก็ค่อยเปิดก็เล่นเปิดซีรีส์ H เล่นได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ในแต่ถ้าเล่น trading เก็งกำไรระหว่างวันก็ยังให้เล่นซีรีส์ Z ได้อยู่นะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้ดูจากตัวของหุ้นใน เซ็ต ห้าสิบ นะคะ เห็นว่าโอ้โหแดงกันเกือบยกแผงนะคะ แต่ถ้าดูตามสัญญาณทางเทคนิคตรง อาร์ เอส ไอ ถือว่ายังไม่มี oversold หรอคะ ยังไปไม่ถึงใช่ไหมคะ
ยังค่ะ ยังไม่ถึง oversold ค่ะยังไม่ถึงค่ะ
อืมค่ะก็ยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบอยู่นะคะ
ยังแกว่ง sideway อยู่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
คุณพรรณงามคะไปตรวจสอบที่ทองคำกันหน่อยนะคะ เห็นนิ่งๆอย่างนี้นะคะ ประเมินว่าปีนี้มีโอกาสเล่นได้อยู่ไหมคะ หรือว่านักลงทุนควรมองข้ามไปปีหน้าแล้วดีคะ
เออน่าจะเล่นปีหน้าดีกว่านะคะ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยสองวันทำการนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐประกาศ แล้วก็ volume ค่อนข้างที่จะเบาบางมากนะคะ เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ก็ลาพักร้อนกันแล้วนะคะ
ค่ะ
ราคาก็อาจจะนิ่งๆอยู่ที่บริเวณนี้ค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ อาจจะแกว่งอยู่ในกรอบแคบๆเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โหเพราะฉะนั้นถ้าใครมีสถานะอยู่ก็ไม่ต้องรออะไรแล้วใช่ไหมคะก็ควรจะปิดสถานะไปก่อนรอปีหน้าไปทำกำไรกันใหม่
ค่ะ ปีหน้าก็ไปเล่นซีรีส์ใหม่นะคะ จี เอฟ จี หนึ่งห้า ก็ได้ค่ะ
ค่ะปีหน้าคุณพรรณงามมองว่าในระยะสั้นนะคะหรือว่าในประมาณในไตรมาสแรกน่าจะมีเรื่องสนใจอะไรที่เข้ามาสนับสนุนราคาทองคำบ้างคะ
สำหรับประเด็นเรื่องที่ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นได้นี่ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ราคาน้ำมันดิดตัวขึ้นนะคะ
ค่ะ
หรือว่าค่าเงินดอลลาร์หลังจากที่แข็งค่าขึ้นมามากแล้ว อาจจะมีบางช่วงที่อ่อนตัวลงจากการถูกขายทำกำไรนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าราคาน้ำมันดิดดิดตัวขึ้น หรือว่าค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงเนี่ย ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่หนุนราคาทองคำได้แล้วก็อาจจะมีประเด็นในเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองนะคะ หรือว่ามีความรุนแรงเกิดขึ้น ก็อาจจะช่วยหนุนราคาทองคำได้ค่ะ
อืมค่ะโอ้โหถ้าสามารถปรับตัวขึ้นไปได้นี่มีโอกาสจะขึ้นไปไกลมากไหมคะเหนือ หนึ่งพันสองร้อย ไปถึง หนึ่งพันสามร้อย จุดเป็นเอ่อสามร้อยเหรียญเป็นไปได้ไหมคะ
สำหรับในไตรมาสแรกก็ยังมองว่าไม่น่าจะถึง หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะ อยู่ประมาณอยู่อยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ แล้วก็อาจจะถูกขายทำกำไรออกมา แล้วก็ลงลงปรับตัวลงมาได้อีกนะคะ
โอ้โหก็ขึ้นไปลงมาได้อีกเพราะถ้าช่วงเวลาหลังจากนั้นไปไตรมาสสองก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เฟดใกล้จะขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะคะมองว่าช่วงเวลานั้นจะเป็นยังไงบ้างคะถ้าคาดการณ์กันดู
ค่ะ ค่ะ ก็คือ ปัจจัยที่กดดันราคาทองคำในหลักๆของปีหน้าเลยก็คือเรื่องที่เฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าขึ้นในช่วงท้ายๆไตรมาสที่สองเนี่ยก็ยังยังพอที่จะทำให้ราคาทองคำแกว่งตัวขึ้นมาแล้วก็ไซด์เวย์ออกทางด้านข้างได้อยู่นะคะ
ค่ะ
ไม่ได้ปรับตัวลดลงมากนักนะคะ
อืมค่ะอย่างนี้สำหรับนักลงทุนระยะยาวคุณพรรณงามมีคำแนะนำยังไงไหมคะสมมติเป็นนักลงทุนที่ชอบลงทุนในทองคำอยากจะสะสมทองคำทุกปีในปีหน้ามองว่ามีโอกาสไหนที่น่าจะเข้าซื้อสะสมได้ไหมคะ
ค่ะสำหรับ ราคาทองคำนะคะ เราก็มองว่าน่าจะแกว่งตัวสร้างฐานนะคะ อันนี้ก็คือมองในเชิงบวกนะคะ
ค่ะ
มองเชิงบวกว่าน่าจะแกว่งตัวสร้างฐาน แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้นะคะ โดยมีแนวต้านหรือว่ามีกรอบอยู่ด้านบนที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะคะ หรือว่าถ้า ดีมากๆนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญเพราะฉะนั้นถ้าอ่อนตัวลงมาบริเวณ
โอ้โหค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย หรือว่า หนึ่งพัน หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยก็อาจจะเป็นจังหวะที่เข้าไปสะสมได้ค่ะ
อืมเห็นข้างบนมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปได้ถ้าพูดถึงขอบล่างกันบ้างมีโอกาสหลุด หนึ่งพัน เหรียญไหมคะ
ในช่วงนี้เรายังมองว่าไม่หลุด หนึ่งพัน เหรียญนะคะ ก็คือมองว่าน่าจะแกว่งตัวไซด์เวย์สร้างฐานระหว่าง
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญค่ะ
อืมค่ะก็ยังอยู่ในกรอบที่ให้ไว้นะคะค่ะวันนี้ขอบคุณคุณพรรณงามมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะคำแนะนำจาก Classic Gold Futures นะคะให้ภาพยาวไปถึงปีหน้าด้วยนะคะช่วงนี้ก็จะเริ่มถามนักวิเคราะห์เกี่ยวกับภาพแนวโน้มปีหน้าด้วยแล้วค่ะเพราะว่าสำหรับนักลงทุนที่ลงทุนระยะยาวด้วยนะคะใครที่อยากจะซื้อสะสมสินทรัพย์ไหนไปปีหน้าจะได้รู้แนวโน้มกันก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูภาพของ เซ็ต ห้าสิบ กันก่อนนะคะสำหรับคนที่ต้องการเล่นระยะสั้นในช่วงบ่ายนี้นะคะ trading สั้นๆก็ยังคงเป็น เซ็ต ห้าสิบ ในซีรีส์ Z ได้อยู่นะคะยังไม่หมดอายุจนถึงวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ค่ะให้แนวรับไว้ หนึ่งพัน กับอีก ห้า จุดนะคะและถึง หนึ่งพัน จุดส่วนแนวต้านขึ้นไป หนึ่งพันยี่สิบ จุดถึง หนึ่งพันสามสิบ จุดนะคะสำหรับกลยุทธ์ในการเล่นคือช่วงนี้ยังเป็นจังหวะย่อๆอยู่เพราะฉะนั้นถ้าย่อมาถึงบริเวณแนวรับเปิดสถานะลองเพื่อรอการเด้งดีดกลับได้เพราะช่วงนี้หุ้นปรับตัวลงนะคะอาจจะเป็นแรงขายทำกำไรระยะสั้นก่อนวันหยุดยาวค่ะส่วนภาพของทองคำนะคะอย่างที่บอกว่ายังคงแกว่งตัวนิ่งๆเพราะว่าตลาดทั่วโลกหยุดนะคะก็หยุดไปตั้งแต่ครึ่งวันของคริสต์มาสอีฟเมื่อวานนี้แล้วและจะหยุดตลอดเต็มวันในวันนี้ส่วนวันพรุ่งนี้ที่เป็นวันศุกร์คือไม่มีปัจจัยที่สำคัญโดยเฉพาะตัวเลขสำคัญของเศรษฐกิจสหรัฐไม่มีการประกาศออกมาแล้วนะคะน่าจะยังไม่มีปัจจัยใดที่เข้ามากระทบราคาทองคำจึงมองในกรอบแคบๆอยู่นะคะน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ราวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อทริออนซ์ค่ะส่วนปีหน้านะคะถ้าใครจะเล่นทองคำนะคะมองว่าไตรมาสแรกน่าจะปรับตัวขึ้นได้นะคะมีเหตุการณ์ต่างๆเข้ามานะคะเรื่องของ เทศกาลตรุษจีนด้วยนะคะที่มักจะเป็นไฮซีซั่นของทองคำนะคะน่าจะช่วยสนับสนุนราคาทองคำปรับตัวขึ้นไปได้ค่ะก็ให้แนวรับสำหรับทองคำไว้นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ และแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะคะที่เห็นกว้างขนาดนี้นี่คือแนวรับแนวต้านของทองคำทั้งปีที่ Classic Gold Futures ประเมินไว้ค่ะ